โอ้รับเกือบได้แล้วชามี่ ชามี่รู้จักสกุชชี่ไหม
ค่ะ
ชามี่รู้จักสกุชชี่ไหม
รู้จักค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือ
มันคืออะไรคะ ไม่รู้จักใช่ไหม
รู้จักมันคือว่า
โอ้ใช่เหรอ
อย่าลืมสะสมฟ้านะคะ บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย มาอยู่ไกลๆลูก มาฟิวโอ้โห
พ่อ
โยนมาโยนมา โอ้โห ฟิวโอ้
วันนี้มัน คือ ตำรวจ เย้
ว้าย ชิบปูฟู ปูโอ้รับให้ได้สิ
พ่อพี่นะนะ
โยนมา
ว้าย
ว้าย ทำไมไม่โยนมา
แต่พ่อก็อยู่หน้าสิ
ฟู โอ้รับเกือบได้แล้ว ชามี่ ชามี่รู้จักสกุชชี่ไหม
ค่ะ
ชามี่รู้จักสกุชชี่ไหม
รู้จักค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือ
มันคืออะไรคะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหม
รู้จักมันคือว่า
โอ้ใช่เหรอถามเชอเชอได้รู้จักสกุชชี่ไหม เชอเชอ รู้จักสกุชชี่ไหม เออเหมือนจะรู้จักเลย ไปดูในอินเทอร์เน็ตไหมว่ามันคืออะไร มานั่งดูซิว่าสกุชชี่คืออะไรอ่ะ เปิดดูซิ ฟู เข้า Google Search ปึ๊บเดี๋ยวพ่อ search ก่อนสกุช นี่ มาแล้วลองดูซิสกุชชี่คือ ใส่คำว่าคือด้วย ปึ๊บสกุชชี่คืออะไร ทางนี้ มาดูซิ
จุดที่คือตายหลวด
ใช่เหรอคือจรวดเหรอ
อันนี้คือตายหลวด
เหรอคะหนูว่าสกุชชี่คือจรวดเหรอ พ่อก็ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะนี่ไงสกุชชี่ เป็นของเล่นยอดฮิต
ว้าว
ว้าวสกุชชี่คืออะไร
พ่อดูสิ
นี่ไง
พ่อมีเค้กด้วย
เหรอคะ เลื่อนลงมาดูข้างล่างสิ นี่สกุชชี่คือของเล่นที่มีลักษณะนิ่มๆคล้ายฟองน้ำ หน้า คล้ายฟองน้ำแต่งหน้าของบรรดาสาวๆมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันเช่น รูปของกินขนมปังรูปตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยเนี่ยชามี่เคยเห็นไหม
เห็น
เหรอเคยเห็นมาจากไหน
ว้า
นี่ไงดูหน้าตาเด็กนะครับที่
ว
บอกว่ารู้จักสกุชชี่ไหนรู้จักเหรอ
รู้จัก
เหรอคะทำไมตอนแรกบอกมันคือว่าว มันใช่เหรอคะ ชามี่เคยจับไหม
ว่า
ชามี่มีสกุชชี่ไหม
เดี๋ยวไปจับให้
ไหนไปดูซิไหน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 เปิดไฟดูซิ โอ้ไหนสกุชชี่ โอ้นั่นมันตุ๊กตาลูกไหนยกขึ้นมาดูซิ โอ้นี่มันตุ๊กตาไม่ใช่สกุชชี่เดี๋ยวไปหาสกุชชี่ไหม ไปดูในเซเว่นมีเปล่า
ไป
ป่ะไปเซเว่นกันดีกว่า ไปหาสกุชชี่กันว่าเซเว่นมีไหมนะ ครับ เลย
ป้า
ป่ะ
หนูอยากไปที่คาปูชี่อ่ะ
ค่ะเดินไปสิเซเว่นมีเปล่า
จะไปดูซูซิ
เดินเดินเดินไปก่อนเลย เดินเข้าไปลูก ป่ะไปดูตรงนู้นที่มีป่ะ เดิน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 ไปก่อน
พ่อมีคิตตี้ด้วย
อันนี้มันคิดขนมคิตตี้ลูกไม่ใช่สกุชชี่ เดินไปดูซิมันจะอยู่ตรงไหนนะ
พ่อทำไมมันมีนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้มีแต่วิดีโอโอ้โพนี่ดูในทีวีก็ได้ป่ะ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 
ได้หนูอยากดูในหู
ป่ะป่ะป่ะเดินไปดูซิมีเปล่า ของเล่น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 อยู่ไหนนะของเล่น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  โอ้มองหาดูซิมีไหม
ไม่
มีสกุชชี่ไหมอ่ะ
ไม่มีแต่
ไหนอันนี้คืออะไร
อันนี้มัน้
อันนี ของเล่นพลาสติกอันนี้แอมเบอร์ อันนี้ก็ไม่ใช่สกุชชี่ไง
นี่
อันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้คือดินน้ำมันชิปปิ้ง
อ๋ออันนี้ดินน้ำมันไม่ใช่สกุชชี่เรามาหาสกุชชี่มีเปล่า เอานี่ก็ไม่มี อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ลูกบอล
คุณพ่อ
โอ้ อันนั้นก็ไม่ใช่ จะมีไหมเนี่ยสกุชชี่อ่ะ
กุชชี่เหรอ
มีไหมที่มันเป็นลูกนิ่มๆอ่ะ
เหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
มีไหมคะ ไม่เห็นเลยเหรอ โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
คุณพ่อดูสิมี
อันนั้นคือกล่องของเล่นลูกไม่ใช่สกุชชี่ สรุปแล้วมีไหมสกุชชี่อ่ะ
ไม่มี
มีไหมมองหาไงก็ไม่มีเนาะชามี่สรุปแล้ว ที่เซเว่นไม่มีสกุชชี่ใช่ไหมคะ
ไม่มี
แล้วหนูรู้จักสกุชชี่ไหม
รู้จัก
เหรอมันเป็นรูปมันเป็นยังไงนะ
มันเป็นนุ่มๆแล้วมันชอบทำแบบนี้นุ่มๆ
โอ้งั้นเดี๋ยวเราค่อยซื้อทีหลังเนาะชามี่สรุปแล้วที่เซเว่นมีสกุชชี่ไหม
ไม่มี
แล้วหนูได้อะไรมาจากเซเว่น
ได้ขนม
เหรอเอาออกมาดูซิเอาออกมาดูซิ อ้าวจากสกุชชี่กลายเป็นขนม เค้กฝอยทองนะครับแอล <laughs> โอเควันนี้ เรารู้จักสกุชชี่แล้วเนาะ ใช่ไหม
เพราะจะสีมันนุ่มมากเลยอะ
ค่ะแต่มันเป็นขนมไงไม่ใช่สกุชชี่วันนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายเพื่อนๆ
หันหน้ามาดีๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆ
ค่ะ
อย่าลืมสะสมความนะคะ